คิดว่าน้องเขาชื่อเขาอ่านว่าอะไรอะคะ นี่
ฮะ
นับก่อนรอเรือมีกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
กี่ตัวเนี่ยน้องบี
สี่ ห้า หก
หกตัวถูกต้อง
น้องเขาชื่อ
รัวไปเลย
ใช่ไหม
เหรอ
ครั้งเดียว
พี่บอลพี่บอลลองสิ
ร
อืม
ไม่ไม่ถ้าถ้าเกิดรเนี่ยเขียนตัวเดียวก็พอ
เอาเหรอ
อันนี้คือต้องแบบรรรรรรอย่างนี้
เออ
น่า
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะใช่เออ
จะออกเสียงยากไปหน่อยนะถ้าแบบนี้
อ้าวทำไมล่ะ
โอ้
ก็เนี่ยพี่บอลออกเสียงตามภาษา
เออ
เอออ้าวเด็ก
ไทยเลย
ค่ะ
ชาย
รรรรร
รรรรรรมาครับแบบนี้
เออหรือ
เออ
ใช่เหรอ
จะเป็นไปได้
มันใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ผิดค่ะครูภาษาไทยให้สอบตกทันทีเลยถ้าอ่านแบบ
โอ้โห
อ้าว
นี้น้องอยู่ชั้นป สอง ของโรงเรียนบ้านน้ำราบในพื้นที่อำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ค่ะ
เออ
แล้วเรียนป สอง คิดว่าเพื่อนเนี่ยถ้าเห็นชื่อแบบนี้จะอ่านออกไหม
คิดว่าเพื่อนต้องถามเราว่าชื่อ ชื่อเองอ่านว่าอะไรอ่ะ
เออชื่ออ่านว่าอะไร
รอเรือ เออรอเรือเหรอ
เออ
เพื่อนเขาเรียกมันว่ารอเรือหกตัว
อ๋อ
เพื่อนๆเรียกแบบนี้ง่ายดีแต่เรียกชื่อเล่นก็ได้น้องก็ชื่อว่าน้องอาซิมนะคะและล่าสุดเนี่ยคุณครูเขาออกมาเฉลยแล้วคุณครูนุชรีเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านน้ำราบ
อ่า
ครับ
มาอ่านให้ฟังเลยว่ารอเรือหกตัวแบบนี้อ่านว่าน้องระรันรอน
อ๋อ
ระรันรอนชื่อดีนะ
โอ้
ค่ะ
เออ แปลว่าอะไร
แปลว่าบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัว
โอ
อ๋อ อ๋อ
คุณครูเขาอธิบายให้ฟังด้วย
้
เออ
รอเรือตัวเดียวอ่านว่าระใช่ไหม
แปลว่าอะไร
ครับ
อะระไม่แน่ใจเหมือนกัน
บุคคลเหรอ ละ
ไม่เขาให้ให้อ่านรวมเลย
อ๋อระ
อ่านรวมไป
ระรัน
รัน
ทีเดียวก่อน
รอน
รอน
ถ้ารอเรือตัวเดียวเนี่ยระรอสองตัวรันรออีกสามตัวอ่านว่ารอนก็ตรงตัวเลยระรันรอน
อะฮะ รออีกสามตัวอ่านว่ารอนเหรอ
อันเนี้ยเพิ่งรู้เหมือนกันนะ
ไม่ไม่ ฮะ
ตัวรอมันเป็นออ่างได้เหรอ
คือพี่บอลน่ะ พี่บอลน่ะเข้าใจว่า
เป็นรอหันเหรอ
รอเรือตัวแรกคือระ
เออ
รอเรือสองตัวคือรอหัน รอเรือตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวสะกดของไอตัวรอหันข้างหน้า
เออใช่อันเนี้ยเป็นไปได้
ระรันเออ แล้วก็รอเรืออีกสองตัวท้ายถึงจะอ่านว่ารอน
ระรันแล้วอีก สองตัวใช่ไหม เออ
เออ
เอออันนี้ก็อันนี้เป็นข้อมูลที่แหล่งข่าวเขาบอกมาแล้วคุณครูเนี่ยเขาบอกเหมือนกันว่าตั้งแต่รับราชการเป็นครูมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเพิ่งจะเจอนักเรียนชื่อแปลกแบบนี้ครั้งแรกเหมือน
อืม
เออ
กันไม่แน่ใจน้องเขาเกิดวันจันทร์หรือเปล่าอ่ะ
อืม เออ ไม่มีไม่มี
เพราะถ้าเกิดวัน
อ๋อ
สระ
จันทร์เขาจะไม่ใส่สระกันเนาะ
เออ
เออลองถามน้องดูไหม
ส่วนใหญ่ ไม่แน่ใจ
ค่ะ
น้องบอกมาหน่อยเกิดวันจันทร์หรือเปล่าแต่คุณครูเขาบอกว่าชื่อนี้เนี่ยคุณแม่ของน้องเป็นคนตั้งให้
ครับ
หลายคนที่เจอสะดุดตาแน่นอนรอเรือหกตัว
ค่ะ
เออ
ซึ่งคุณแม่ของน้องเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะน้องก็อยู่กับคุณย่าแล้วเห็นว่าน้องก็ขาดเรียนบ่อยด้วยเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแต่เวลามาเหมือนน้องร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะก็เลย
อา
ค่ะ
ต้องขาดเรียนบ่อยๆแต่ว่าเวลามาโรงเรียนน้องก็แฮปปี้นะเล่นกับเพื่อนแบบสนุกสนานแล้วก็เข้ากับเพื่อนได้ดีเลยหลายคนก็ถามว่าน้องอยากจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าเพราะว่าชื่อเนี่ยอ่านยากน้องบอกไม่เปลี่ยนเพราะว่า
อืม
คือ ตั้งเอาไว้เนี่ยคุณแม่เป็นคนตั้งให้ แล้วก็เพื่อจะได้ระลึกถึงคุณแม่ด้วย เพราะว่าคุณแม่เองก็เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ
โอ้น้องชื่อดีด้วยนะ
เออ
ระรันรอนค่ะ
แปลว่าบุคคลอันเป็นที่รัก
ใช
เออ
เออก็ขอให้
่
แล้วพี่กิ้ง
น้องเป็นที่รักของทุกคนนะฮะ
ถ้าเราเปลี่ยนตัวอักษรได้ไหม
ค่ะ
อย่างพี่กิ้งกอไก่ใช่ป่ะ
ทำไมล่ะ
กุ้งกิ้ง
เออ
ค่ะ
กะกันกร
อ่ะได้
กอไก่หกตัวไปเลย
ไม่ได้ไงพี่กิ้ง
อุ๊ยไม่ได้แต่มันเป็นแม่กกไง
กอไก่หกตัวมันมันจะไปมีรอหันได้ไงล่ะ มันจะอ่านแบบนั้นได้ไง
มันต้องเป็นกะ
กะกกกอก
ตกตกตก
เออ กกกกก
เออ
เออแต่พี่กิ้งไม่ได้เกิดวันจันทร์ไง
เออ เอออดเลย
เออไม่ได้เกิดวันจันทร์ก็ใส่สระไปอย่างเงี้ยแหละอ่านง่ายกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นต้องตอบคำถามทุกคนที่เห็นชื่อเรา
แล้วบางทีนะไปโรงพยาบาลคุณลองนึกภาพ เออ
คุณ
รับยาค่ะ
ค่ะ
เออ
เออ
แต่เชื่อว่าน้องภูมิใจเป็นชื่อที่แม่ตั้งให้
ใช
เพราะนั้นเนี่ย่ไม่ว่าคนจะถามกี่รอบน้องก็พร้อมจะอ่านให้ฟังอยู่แล้ว
ค่ะ
จริงค่ะ
อืม
นะครับ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ